อื้อหือ อื้อหือ ฮะ อะไรก็ ข่าวว่าเออบ่ทันกินหรอก
ต้มไก่นะครับ
ว่าเออไม่เป็นไรเราหิวอยู่
พูดน้ำเสีย
ว่าเฮ้ยเด็กการ
แจ้งตำรวจทำไมวะ
<laughs>
ผมก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ผมตามทุกนี่ตัวหมดเลย
ฮะ พี่ดมดิเพ่
ดีครับดีครับ
เพราะว่ามันเล่นอยู่นี่ผู้ถือแข้งเขาก็ว่ามันเป็นมัน
อืม
หมูมันหมูกับว่ามันู
หม คนถือแข้งก็ว่าเป็นมันเบิดเพราะว่ามันผิดกัน
แต่ว่า
ก็ไปหาผู้เสียหายเบิ่ง ถ้าติดต่อมาบ่ได้ก็เตรียมรับสภาพเอาลูกเจ้าแค่นั้นแหละ
เด็กหน่อยแจ้งอีก เอาจังซี่ไป ผมแนะนำนะเขาไปเบิ่งแบบ คนเจ็บคนอยู่โรงพยาบาล เพื่อได้คุยกันรู้เรื่องเพราะมันบ่เจ็บอาจจะบ่เจ็บหลาย แล้วก็ คุยพ่อคุยแม่เขา
อืมมีไม่แซ่พ่อม
เดี๋ยวผมที่
มันเป็นตัวอินเดีย
รู้ก่อน
<laughs> เออไม่ตัวอินเดียเลย
รู้จักเรื่องว่ามัน
หนึ่งมันมีปัญหาคือเยาวชนเนี่ย ผู้ปกครองต้องดูแลใช่ไหมเด็กมันต้องในความดูแลของผู้ปกครองใช่ไหม ถ้าอย่างนี้ถ้ามันเด็กมันอย่างนั้นอย่างนี้ผู้ปกครองรับผิดชอบร่วมนะ เข้าใจนะ
เดี๋ยวผมต้องไปหาลูกก่อนแต่มันผมไปหารู้จักเรื่องนี้นะครับ บูรู้ว่า
มันบ่บอกใครดอก ถ้ามันตัวกูขึ้นมาลากูเกือบกูไปปนาอีหลี
เออไปเลยพี่
ถูกวีน มันคิดว่ามันกินต้มไก่สบายใจเชิงเลยตัวกูวินแล้ว
อืม
ชีวิตไปใส่บ้านของแค้นกูจะบุสุหลัง
ผมว่า ไอ้หูอยู่ดอกว่าลูกเจ้าของอยู่ไส
ไปน้ำหาเอาโทรศัพท์โทรเอา
อืม เออ
เอา บ้านเก่าไงได้ทำนี่หรอปะ
บ่
ได้
อืม
เอาบ่ล่ะเดี๋ยวเตะดิ บ่เอาก็บ่เอา
แต่ว่า
มึงอย่าให้กูน้ำหาอีกนะกูเอาบนทุกคันนะกูมาเที่ยวหน้า เขาให้สาดน้ำบ่ได้ให้สาดมีดสาดกระสุน
แต่ว่าใน
กูเนี่ย
โอ้เซมบอยู่บ่ตอนนั้นนี่
ครับผมไปที่หอดมุกผมได้ลบมาก
บ่ เออแต่จะอยู่ดีสบายโอเคไปไปพี่น้อง เออ เออแต่ละคัน
มีรอบแรกยังมี
เอ้ยนะ เออ ไป เออ โอ้ย ไปต่อสายไฟ บ่ย้านไฟดูดเว้ย โอ้ เดี๋ยวไฟดูดเลย ไอ้เสือโลน เออ เชื่อ